เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ก็มาพบกันเช่นเดิมครับวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับ weekend แล้วนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาดูสูตรสองดาวครับเมื่อวานนี้เข้ามาพอสมควรครับทั้งเด่นบนเด่นล่างประสบผลสำเร็จอีกแล้วครับ ก็มีมาเรื่อยๆครับแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็นดาวเรื่อยๆนะครับเราไต่เต้าเพิ่มขึ้นมาใหม่ครับจากเด่นบนก็เป็นสองดาวนะครับแปดงวดสถิติสูตรนี้ครับ ยี่สิบสี่ เมษายนวันนี้นะครับฮานอยพิเศษ วันนี้เราจะมีอยู่สี่คลิปนะครับใน YouTube นะครับ อาจจะเป็นฮานอยพิเศษ เด่นมาบนสามตัวบนสองตัวล่างนะครับ หนึ่งกับสองแล้วก็จะเป็นฮานอยปกติมาแล้วครับเมื่อวานนี้มาเป็นวันแรกนะครับจะมีอีกสองคลิปนะครับในบน YouTube ติดตามชมได้ครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นี้ก็จะมีแนวทางฮานอยครบทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครบทั้งสามฮานอยเลยนะครับ ฮานอยทดแทนเราจะไม่ทำนะครับเราจะไม่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวจะเกิดความสับสนนะฮะ ก็ติดตามชมได้ที่ ไลน์ นะครับ ไอ ดี แอท เค ที วี Channel ตรงนี้นะครับเราจะมีแนวทางบางให้ครบนะครับสามฮานอยหลักๆของรัฐบาลที่มีความน่าเชื่อถือ นะครับอันนี้ต้องเกริ่นไปก่อนนะครับสามรัฐที่มีออกจากออกโดยรัฐบาลเวียดนามนะครับรัฐบาลเวียดนาม รัฐฮานอยแล้วเรียกรัฐฮานอยครับฮานอยเป็นรัฐหนึ่งของเวียดนามนะครับที่เมืองฮานอยนะครับเมืองฮานอยเป็น city เนี่ยครับเขาเรียกเป็น city เป็นเมือง เมืองฮานอยนะครับ โอเคครับ เราก็จะมาดูเด่นบนนะครับวันนี้คลิปนี้นะครับดูต้องดูที่ย้อนกลับไปก่อนว่าเด่นบนงวดก่อนเป็นยังไงนะครับเมื่อวานนี้นี่ครับ สวยงามนะครับ เด่นล่างก็เข้านะครับเดี๋ยวเด่นล่างไปดูคลิปหนึ่งเด่นบนนะครับเราเมื่อวานเรายี่สิบสามเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสามเราคำนวณเรา คำนวณได้ศูนย์สองเจ็ดนะครับออกศูนย์เจ็ดสี่นี่เข้าสองตัวครับ ที่ขีดเส้นใต้ต่างหากนะครับจำได้ไหมครับขีดเส้นใต้เพราะอะไรรู้ไหมครับเราไม่ได้มาขีดตอนหลังนะครับมันชนกับเลขวินเรา เลขวินเรามีเจ็ดกับศูนย์นะเจ็ดกับศูนย์ สองตัวแล้วก็ศูนย์ เจ็ดเลยครับคู่แรกเลย เรียบร้อยเลยครับ เพราะว่าเราเอาแค่สองตัวหลักนะครับตัวเลขสองไปอยู่ท้ายนะครับ แต่ถ้าเข้ามาก็มีอะไรบ้างครับศูนย์ เจ็ด สี่นี่นะครับศูนย์ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์นะครับศูนย์ เจ็ด สี่ถ้าไปดูในใบนั้นก็เข้าสามตัวบนนะครับสามตัวบนโต๊ดนะครับ โอเคครับเราก็จะเห็นว่านี่ครับเข้ามาหมดเลยนะครับเจ็ด ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่นะครับมันเข้ามาคู่ๆอย่างนี้ ศูนย์ สี่ นี่นะครับถ้ามาจับจับท่านจะได้เห็นนะครับ ศูนย์เจ็ดสี่ นี่ครับตรงนี้เลยคู่แรกนะครับ ถ้าจัดเป็นชุดก็ได้สิบชุดนะครับถูกไหมครับหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ เจ็ดถูกต้องครับห้า ศูนย์ เจ็ดถึงเก้า ศูนย์ เจ็ดจะได้สิบชุดของสามตัวบนนะครับตัวนี้ เพราะฉะนั้นสูตรนี้เราก็จะเดินหน้าต่อเนื่องไปนะครับตัวประเด็นบนเราเข้ามา เราใช้หลักหน่วยไปบวกหนึ่งได้ เก้าบวกหนึ่งได้สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกห้าได้เจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ดออกศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์กับเจ็ดเข้ามาในตำแหน่งสิบร้อยบนนี่นะครับสูตรนี้ยี่สิบสามเมษายนเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษ โอเคครับถ้าจะถอยหลังสูตรนี้ย้อนไปดูนิดหนึ่งก็คือจะเห็นว่า วันนี้ครับวันที่สิบเก้าเมษายนคำนวณได้เลขเจ็ด ออกเจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ดเข้าตำแหน่งร้อยบน ต่อมาคำนวณสอง สี่ เก้านะครับออกสอง ห้า สอง สองเข้าตำแหน่งหน่วยร้อยบนวันที่ยี่สิบเมษายน ต่อมาครับ คำนวณได้สาม ห้า ศูนย์นะครับออกเก้า หก ศูนย์วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนศูนย์เข้าหน่วยบน ยี่สิบสองเมษายนครับหนึ่ง สาม แปดออกสอง สาม เก้า สามเข้าสิบบนนี่ครับที่มาที่ไปแล้วก็เมื่อวานนี้ ศูนย์ สอง เจ็ดออกศูนย์ เจ็ด สี่นะครับศูนย์กับเจ็ดนี่เข้ามาตำแหน่งสิบร้อยบนนะครับเราก็มาจับคู่กับวินวินก็เข้ามาแตกนะครับเรียบร้อยสามตัวบน นะครับก็จะได้เห็นนี่ครับเจ็ด สี่ ศูนย์ไล่ไปเลยครับเจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ ถ้าไปดูในแผ่นแนวทางของ ของไอตัวในไลน์กรุ๊ปเราก็จะเห็นนะครับเป็นชุดแรกเลยนะครับเจ็ด สี่ ศูนย์นะครับ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์นี่แหละครับแต่มันออกศูนย์ เจ็ด สี่นะครับโอเคนะครับ จากนี้เราก็มาดูตัวนี้ต่อไปเลยเด่นบนนะครับของวันนี้ยี่สิบสี่เมษายนหลักหน่วยเลขสี่นะครับบวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองได้เลขสอง ห้า เจ็ด สองนะครับคราวนี้บินร้อยสูตรนะครับไม่เป็นไรครับใช้คอมพิวเตอร์มาเรียบร้อยแล้วเราจะได้เป็นเลขสาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง หกนะครับก็เห็นกันหน้าคาตาพอสมควรไหนดูนิดนึงครับ นะครับสาม เก้า เจ็ดนะครับนี่ครับอันนี้คือสูตรโดยรวมนะครับ สายสูตรด้านล่างนะครับร้อยสูตรเราได้สาม เก้า เจ็ดนะครับเลขสามนี่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้านี่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สองนะครับถัดลงไปก็หก แปด ศูนย์ สี่นะครับเลขสี่นี่น้อยสุด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นวินของอ่าสามตัวบนเราจะได้เป็นสาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง หกครับโอเคครับ เอานะครับ เราก็จะเป็นสาม เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง หกนะครับจะเห็นว่าตัวหลักๆเราก็จะมี ตัวเลขเจ็ดเนี่ยนะครับเลขเจ็ดเป็นหลัก กับเลขห้าแล้วกันนะครับเลขสองนี่ตัวรองก็มีครบหมดเลยนะครับในเลขวินเพราะฉะนั้น เราดูเลขวินก็ได้นะครับเรียงตามนี้ไป จะเป็นชุดครับผมก็จะเอาเลขห้ากับเลขเจ็ดเป็นหลักก็จะได้เป็นห้า เจ็ด ห้า สอง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เจ็ด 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 หนึ่ง เจ็ด หกนะครับแล้วก็เป็นเลขห้าเป็นหลักนะครับห้า สาม ห้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า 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 หกโอเคนะครับอันนี้รวมเลขเบิ้ลเรียบร้อยนะครับเจ็ด เจ็ด ห้า ห้านะครับ ส่วนสามตัวผมก็จะมาจับไล่ไปเลยครับเอาเจ็ดกับห้าเป็นหลักนะครับเจ็ด ห้า สาม เจ็ด ห้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง นะครับแล้วก็เป็นห้า สาม เก้า ห้า สาม หนึ่ง สาม เก้า หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวแปร x นะครับเจ็ด ห้า x เจ็ด เจ็ด นี่เจ็ดเป็นมีเจ็ดนะครับวิ่งเจ็ดวิ่งห้าโอเคนะครับ ก็ฝากไว้ตรงนี้สำหรับสามตัวบนนะครับก็เวลารวบรัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะไปทำนอยปกติด้วยนะครับอีกสองคลิป ตอนนี้สามตัวบนสูตรเก่าเล่าใหม่สองดาวสถิติแปดงวดยี่สิบสี่เมษายนเรียบร้อยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ